ครับแนะนำการใช้งานตู้เซฟ Pilot นะครับรุ่น SAE 4225 นะครับเป็นตู้เซฟขนาดเล็กนะครับที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 25 กิโลนะครับตัวนี้กันไฟได้ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเป็นตู้เซฟระบบดิจิตอลนะครับป้องกันการโจรกรรมได้ถึง 2 ชั้นเลยครับด้วยระบบกุญแจล็อกนะครับที่เป็นกุญแจ Triple Key นะครับและก็ระบบดิจิตอลนะครับที่สามารถ ตั้งรหัสนะครับได้ถึง 8 หลักนะครับอายุการใช้งานของวงจรนะครับสามารถ ใช้ได้นานมากกว่า 30,000 ครั้งนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับจะเป็น 2A นะครับ4ก้อนนะครับแล้วก็ยังมีกุญแจฉุกเฉินนะครับในกรณีที่แผงวงจรมีปัญหาหรือว่าแบตเตอรี่หมดนะครับเราสามารถทำการเปิดตู้ได้นะครับ ตัวตู้เซฟนะครับยังสามารถยึดกับผนังและพื้นได้นะครับตัวนี้ มาที่ขนาดภายนอกนะครับความกว้างอยู่ที่ 42.5 นะครับเซนติเมตรนะครับความลึกนะครับอยู่ที่ 34 เซนติเมตรความสูงอยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะครับ ขนาดภายในนะครับความกว้างอยู่ที่ 36.5 เซนติเมตรนะครับความลึกอยู่ที่ 26 เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ 19 เซนติเมตรนะครับ ครับขั้นตอนการทำงานของตู้เซฟนะครับ ตัวนี้ครับรหัสที่ตั้งจากโรงงานนะครับก็จะเซตค่าที่ 1 2 3 4 นะครับแล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะครับมาลองดูนะครับ ก่อนอื่นเลยฮะกดเบอร์นะครับ1 2 3 4นะครับแล้วกดสี่เหลี่ยมนะครับจะขึ้นคำว่า Open นะครับจากนั้นเราก็ทำการเปิด นะครับแค่นี้นะฮะ ขั้นตอนการเปลี่ยนรหัสนะครับตัวนี้นะครับก่อนอื่นเลยครับเราก็ต้องทำการเปิดตู้เซฟให้ได้ก่อนนะครับก็กด1 2 3 4นะครับกดด้วยสี่เหลี่ยมนะครับจากนั้นนะครับ มาที่นะครับปุ่มสีเขียวนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ จะดังติดๆนะครับ พอดังติดๆเสร็จนะครับเราก็จะมาตั้งรหัสข้างหน้านะครับจะขึ้นคำว่า set C นะครับเราก็ตั้งรหัสได้เลยครับตัวนี้สามารถตั้งได้ถึง8หลักนะครับตอนนี้ผมจะลองตั้งถึง6หลักนะครับแล้วเราก็กดสี่เหลี่ยมนะครับยืนยัน นะครับ ครับมาดูวิธีใช้กุญแจฉุกเฉินนะครับในกรณีที่แบตเตอรี่ด้านในหมดนะครับหรือว่าแผงวงจรมีปัญหานะครับเราก็ทำการนะครับ แกะฝาตัวนี้นะครับด้านออกมานะครับจากนั้นเราก็จะเห็น รูกุญแจตัวนี้ครับเราก็ต้องใช้กุญแจตัวนี้ครับอันนี้คือกุญแจฉุกเฉิน นะครับตัวนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็ เสียบนะครับมันจะมีร่องอยู่ นะครับ มีร่องเดือยตรงนี้นะครับเราก็เอาเดือยลงนะครับ เสียบจนสุดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็บิดมาทางขวานะครับจนสุดนะครับ ขันไขพร้อมกับกุญแจเปิดนะครับก็คืออย่างนี้นะครับเราก็ทำการเปิดได้ นะครับ ในกรณีที่แบตเตอรี่หมดนะครับตัวนี้เขาก็ยังมีแบตเตอรี่สำรองนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นแจ็ค 3.5 นะครับ แล้วก็ทำการ เสียบนะครับ จะมีช่องเสียบนะครับอยู่แถวแถวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไป แค่นั้นนะครับก็การทำงานก็ใช้ถ่าน นะครับ 2A 4 ก้อน นะครับ ในกรณีที่เราแบตเตอรี่ด้านในหมดนะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับทำการเปิดรหัสได้นะครับ